หนูตัวนี้นะฮะเฉียบเฉียบเฉียบฮะเฮ้ยอันนี้แปลกว่ะอันนี้แปลก
พี่คะ พี่คะ
ครับ
คือหนูแอบมองพี่มาหลายวันแล้วอะค่ะ
อย่าเลย
ครับผม
นี่แอคแกมีรถ
ช่วยรับไปด้วยนะคะ
อย่าเลย
อ่านเลยก็ได้ค่ะ
หายไวๆนะคะ
ผิดคนหรือเปล่าคือ พี่สบายดีอะ
นิสัยอะค่ะ
ฮะ
สังคมจะดีถ้าทุกคนมีจิตสำนึก ใครยังเห็นแก่ตัวอยู่ เราอยากกระซิบเบาๆว่า
มีจิตสำนึกบ้างนะคะ
ตามนั้นแหละครับ
หกเฉียบท่านผู้ชม เฉียบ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 อ่ะดีมากเวอร์ดีสุดๆคือไม่ใช่คนดีเดย์อะไรต่อให้ช่องจอดรถคุณพิการว่างเนี่ยนะครับผมก็ไม่เข้าไปจอดนะไอ้ยังไม่มีที่จะจอดจริงอ่ะผมไม่เคยจริงๆเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคิดเหมือนผมแต่ก็ยังมีอีกบางคนที่คิดว่าอ๋อจอดแป๊บเดียวจอดแป๊บเดียวเราต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยคนที่เขาพิการจริงๆเหมือนเมื่อกี้คลิปตอนจบเพื่อนๆเห็นปะนี่เห็นไหมคนที่เขาแบบขาหักใส่เฝือกเนี่ยเขาต้องไปจอดแบบไกลขึ้นอะไรเงี้ยแทนที่เขาที่จะแบบเข็นไม่ไกลมากอ่ะอย่างนี้เรียกว่าเห็นแก่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นนะเพื่อนๆใครที่ทำดีอยู่แล้วก็ทำดีต่อไปนะครับผมอย่าไปจอดให้เรารู้อะจิตสำนึกเรามีอยู่แล้วนะครับชอบจังเลยอ่ะชอบคลิปนี้อ่ะขอแชร์ได้ไหมขอแชร์ได้ไหมโอ้ยเดี๋ยวนี้แชร์เรี่ยราดเลยนะปิมนะดีมากอ่ะแกใครที่กดติดตามนะครับผม Facebook ส่วนตัวผมอยู่เนี่ยนะครับก็จะได้เห็น spoil นะ <laughs> ไปกันต่อฮะ